สวัสดีค่ะเพื่อนๆป้าจ๋าอ่ามีข่าวดีมีข่าวดีสำหรับตัวป้าจ๋าแล้วก็ป้าจ๋าก็มาขอบคุณพี่ป้าน้าอาเนาะค่ะ อันนี้เป็นบอลลูนที่ป้าจ๋าได้ติดต่อกันสองอาทิตย์เนาะค่ะเนาะสองอาทิตย์ขึ้นสองอาทิตย์แล้วป้าจ๋าก็เลยได้รับข่าวดีจาก Google AdSense เนาะค่ะ เพิ่นส่งเมลมาเนาะป้าจ๋าก็บ่ได้อ่านเลยลูกก็ว่าเอ้าแม่คือบ่อ่านบัดนี้ ก็ได้พินเนาะค่ะ ได้พินป้าจ๋าขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆบ้านทุกๆเลิฟทุกๆไลค์บ่ว่าสิเป็นยอดวิวจากข้างนอก พี่ป้าน้าอาที่แวะเข้ามาบ่แม่น เอฟ ซี ป้าจ๋าก็ขอบคุณมากมายนะคะ ที่อุตส่าห์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของป้าจ๋านะคะ ส่วนหนึ่ง ที่ให้ป้าจ๋าเนาะค่ะให้ป้าจ๋ามาตลอดเนาะค่ะบ่ว่าสิเข้ามาแวบๆหรือว่าเข้ามาแบบใดป้าจ๋าขอขอบบุญขอบคุณทุกๆบ้านทุก ๆกำลังใจแล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวป้าจ๋าสิลงคลิปอีกเทื่อนึงเนาะค่ะลงคลิปให้มันเป็นกิจลักษณะอีกเทื่อนึงเนื่องจากว่าอัน Google เพิ่นส่งไปทางบ้านแล้วก็ลูกสาวก็เลยอันนั้นให้เบิ่งของป้าจ๋านี่ได้รับรู้สึกจะไวค่ะ แค่สองอาทิตย์เนาะค่ะป้าจ๋าก็สิเข้าออกสองอาทิตย์ป้าจ๋าก็ได้รับหลังจากที่อ่าเพิ่นส่งเมลมาบอกอะนะว่า เขาสิส่งพินมาให้ป้าจ๋าเนาะป้าจ๋าขอบคุณทุกๆบ้านเนาะค่ะขอบคุณทุกๆบ้าน ทุกๆกำลังใจเนาะค่ะขอบคุณอีหลีขอบคุณกำลังใจดีงามของพี่ๆป้าน้าอาเข้ามาเบิ่งเข้ามาส่องเข้ามาจอบเข้ามาแนมให้ป้าจ๋าเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อแล้วป้าจ๋าจังสิลงคลิปอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ป้าจ๋าขอบคุณมากนะคะ เป็นข่าวดีสำหรับตัวป้าจ๋าพี่น้องก็สู้คือกันเด้อค่ะเด้อ